ออกตัวก่อนยายยังไม่เคยทำเลย หน้าตาเหมือนไหม ถามคนใต้ <laughs> สมชื่อแกงเหลืองอะ สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่านนะคะ เทปที่แล้วขึ้นเหนือมาแล้วนะคะ ตอนนี้จะพาล่องใต้ วันนี้ยายหนิงก็จะมาทำเมนูแกงส้ม หรือว่าแกงเหลือง ปลานิลกับไอเนี่ยมีมะละกอมีมะรุม แล้วก็มีเมนูที่สองก็เขาเรียกว่าหมูโค ซึ่งอันนี้ออกตัวก่อนยายยังไม่เคยทำเลย ก็ถามเพื่อนบ้าง คนโน้นบ้างคนนี้บ้างว่าเขาก็บอกสูตรมา แต่ส่วนปลานิลแกงปลาอะไรก็แล้วแต่แกงส้มแกงเหลืองอะไรเนี่ย ยายทำบ่อย ยายชอบทาน ยายก็ทำในสไตล์ของยายน่ะนะ แต่ไม่รู้ว่ามันเหมือนของใต้จริงๆหรือเปล่า แต่วันนี้ก็อยากจะมาบอกเพื่อนๆ อยากจะมาแชร์เพื่อนๆว่า เนี่ยยายหนิงทำแบบนี้นะ ถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องหรือยังไง บอกยายเม้นมาว่าแกงเหลืองหรือว่าแกงส้มใต้นี่เขาต้องใส่อะไรบ้าง บอกยายมาได้นะคะ ยายอยากรู้เหมือนกันว่า original ของใต้อะมันเป็นยังไง ยายจะลงมือแล้วค่ะ
ยายก่อนลงมือแบบแฟนๆอยากเห็นครัวยายพาทัวร์หน่อยสินิดนึง
โถครัวยายกันนะ เอ็นดูมากเลย บ้านสุดแล้ว ยายมีโครงการจะทำครัวใหม่ปีหน้า แล้วก็จะให้เปิดดูอะไร
เปิดดูสักตู้หน่อยยาย
เปิดดูอ่ะนี่แววแววแววมีแค่นี้ ก็มีจ้ะ มันก็มีเยอะแหละนะ แต่ยายก็แยกแยกแยกกัน ข้างบนข้างล่างโน่นนั่นนี่
ชอบถามว่ายายซื้อที่ไหนยายหาของยังไงของน่ารักอย่างเงี้ย
อ๋อ ยายจะซื้อของ ไม่เน้นยี่ห้อ ยายเดินไปเจอ โอ้ มันสวยเนาะ น่าใช้ ยายซื้อเลย แล้วก็ไม่ได้ซื้อของเป็นเซ็ต ยายจะซื้อแยกๆกันหลากหลายสีสัน ได้มาฟรีก็มี โอเค ลงมือได้เลย จุดเตา อันนี้จุดรอ เพราะยายจะทำเครื่องแกงนะ ที่ยายใส่นะ ก็มีขมิ้น มีกระเทียม มีหอม หอมแดงนะ แต่ยายไม่ใส่หมดนี่หรอก แต่พริกเนี่ยยายจะใส่หมด แกงหม้อใหญ่ พริกสด พริกแห้ง เยอะไปไหม ไม่เยอะหรอกเนาะ มันเยอะเนี่ย ไอ้ขมิ้นหนึ่งแง่ง มีหอม มีกระเทียม บางเจ้าเขาก็ไม่ใส่หอมนะ บางเจ้าก็ใส่แต่หอม ไม่ใส่กระเทียม ยายก็เลยบอกว่าอ่ะ ใส่ทั้งหอมทั้งกระเทียมกันละกัน ใส่เยอะอยู่ ยายโอเค ก่อนเราจะปั่นเราก็ต้องเติมน้ำแต่ยายจะเติมมะขาม มีบางคนเขาบอกว่าถ้าใส่ของเปรี้ยว พร้อมกับใส่ผักนะ ผักจะไม่เละ มันจะเข้าไปรัดแต่ยายชอบใส่พร้อมกัน อันนี้คือน้ำมะขาม เพราะว่าช่วงนี้มะนาวแพงนะคะ มะนาวอย่างเดียวไม่ไหวค่ะ ลูกเล็กๆเนี่ยลูกละ8 บาทยายไปซื้อมาเมื่อวานนี้20 ลูกโอ้ลืมมาบอกอีกอย่างหนึ่งก็ กะปิ น้ำตาล แต่เวลายายทำอ่ะยายใส่ทุกอย่างรวมกันปั่นเลยนะ ไม่เหมือนคนอื่นนะคนอื่นเขาจะมาเติมที่หลัง แต่ยายเนี่ย พร้อมกันไปหมดเลย มันจะได้เข้าเนื้อเข้าหนัง <laughs> เข้าใจคำว่าเข้าเนื้อเข้าหนัง
เข้าใจ ถึงเครื่อง
ถึง <laughs> กะปินี่จืดค่ะ ไม่เค็มน้ำตาลใส่ไปเลย เบรกความจัดจ้านของ น้ำตาลยายใส่ประมาณนี้ ถ้าใส่ช้อนโต๊ะก็คือประมาณช้อนโต๊ะ แกงส้มนี่เขาจะลงเลยนะเขาจะเอาลงเลย รอน้ำเดือด ไอ้เครื่องแกงนี้ป้ายาซื้อมานะ ยายว่ายายจะผสมลงนิดนึง นะเห็นไหม <laughs> แกงอันนี้นะ มันจะแบบฉุนมากที่สุดในบรรดาแกงทั้งหลาย
ถ้าแบบภาษาใต้เขาจะเรียกว่าได้แรงอกขยาย
ได้แรงอก แต่จริงๆแล้วเอาลงได้เลย มะกอ มะลุม แต่ปลานี่แหละอันสุดท้ายเลยนะ เพราะว่าเรากลัวมัน เละ เราปรุงรสชิมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราถึงจะเอามันลง เอาลงแล้วนะ อันนี้คือมะรุม จริงๆแล้วหน้านี้มันไม่ค่อยมีหรอกมะรุมอ่ะ เผอิญไปเจอ มีก็เลยซื้อมา เดี๋ยวนี้มะละกอแพงค่ะ มันแรง ทุกอย่างแพง เดี๋ยวรอให้หม้อฟดแล้วยายจะชิมนะคะ เดี๋ยวต่อไปยายก็จะทำไอ้นี่หมูโค หมูโคสระโอคอควายเนาะ
ใช่ค่ะครั้งแรกของยายไหม
ใช่ ครั้งแรกเหมือนกัน สัก2 3 4 5 ชิ้นก่อน เจียวเจียวให้น้ำมันมันออกมาหน่อยนึง หมู3 ชั้นจ้า รับรองว่าอร่อย <laughs> แต่ยายก็ชอบนะ แต่ว่ายายไม่ได้กินทุกวันหรอก เราจะเจียวให้น้ำมันมันออกมาในกระทะนิดนึง อันนี้เราจะเจียวมันนิดนึง เพราะเราไม่ต้องการน้ำมันมาเพิ่มเติม เอาน้ำมันของมันเอง แค่นี้ก็เยอะแล้ว ยายเคยถามหมอนะ ว่าน้ำมันหมู น้ำมันพืช น้ำมันอะไรดีเขาบอกน้ำมันหมู เพราะว่าน้ำมันหมูมันโดนความร้อนแล้วมันมาอยู่ในร่างกายแล้ว ไอ้นั่นน่ะ
เหมือนมันไม่ใช่น้ำมันสังเคราะห์ใช่ไหมคะยาย
ใช่อันนั้นน่ะมันสังเคราะห์
อืม
พอมันโดนความร้อนแล้วมันก็เป็นอย่างอื่น
ใช่
ยิ่งร้อนมากๆยิ่งอันตรายมากมันหอมแล้วค่ะมีน้ำมันออกมาบ้างแล้วยายก็จะเอาอันนี้ลงนะคะเยอะมากนะเนี่ยวันนี้ได้ห่อกลับบ้านนะคะจะทำหมดเหรอกระทะ
ยายครึ่งหนึ่งก็ได้มันเยอะอ่ะ
เอาพองามเนาะ
ค่ะ
นึกถึงหลานนึกถึงพายุมันไม่รู้เขาเป็นอะไรเหมือนเด็กรู้มากเนาะมีวันหนึ่งพอยาย นั่งทำอะไรอยู่ไม่รู้แหละเขามาหายาย เขาเอาถือโล่มาอันนึง เขาบอกว่าเนี่ยให้ยาย ให้ยายให้โล่ยายยายได้โล่เอ้ายายไม่ได้ไปทำเล่นกีฬาทำไมยายได้โล่อะไรอย่างเงี้ยเพื่ออะไรนะที่ยายทำมาหากินยายทำมาหากิน ยายก็เลยได้โล่ยุให้โล่
อ๋อโลกทำมาหากิน ยายเคยไปเที่ยวใต้ไหม
ไปเยอะเลยยายชอบไปพีพี มันทะเลสวย พังงายายก็ไปมาแล้วอะไรเขาพิงกันอะไรอย่างงี้ไปมาหมดแล้วสงขลานี่ยายไปบ่อยที่สุดเพราะมีบ้านเพื่อนพอมันเหลืองประมาณพอมันมีน้ำมันออกมาเยอะแยะเลยยายอยากเททิ้งเลยนะเนี่ยน้ำมันเนี่ยยายเททิ้งดีไหมแต่คนอื่นเขาไม่เทนะ
ยายว่ามันจะมันไปไหมล่ะ
ยายก็ไม่ชอบอ่ะมันมันเกินอ่ะเดี๋ยวยายหาถ้วยมาใส่ แต่มันก็ไม่ได้เยอะ ทีนี้แฟนคลับชาวใต้ก็ <laughs> เม้นมาหน่อยนะคะ
ว่ายายทำอยู่ไหม
ว่ายายทำถูกไหมโอ้ยอันนี้เดือดแล้วค่ะ เดือดแล้วเดี๋ยวจะชิมแล้วเดี๋ยวเอาหอมเอากระเทียมลงก่อนมีหอมแล้วก็มีกระเทียมค่ะ แต่ว่าหอมนี่ยายจะอุ๊ย หอมนี่ยายจะใส่หมดใส่หมดเลย กระเทียมนี้ยายจะใส่แค่นี้ เขาก็จะผัดไปเรื่อยๆใช้เวลานานนะคะผัดจนหอมจนกระเทียมเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกัน ผัดสักพักหนึ่งเนี่ยพอมันเหลืองมันอะไรแล้วเขาก็จะเติมน้ำค่ะ รสชาติเป็นยังไง เราจะต้องปรุงก่อนเอาปลาลงหน้าตาดีแล้วค่ะ ยังจืดอยู่ ต้องปรุงค่ะเพราะมันจืด มันอ่อนกะปิ เมื่อกี้นี่กะปิน้อย ใกล้ละใกล้ละ
ค่ะอะไรคะ
น้ำตาลนิดนึงมันจะต้องเบรกมันหน่อยนึงมันจัดจ้านเกินไป แค่นี้ สมชื่อแกงเหลืองอ่ะโอ้ยหม้อนี้จะไหม้นะเนี่ย พอข้าวผัดได้สักพักหนึ่งพอเนี่ยหอมเริ่มหอมกระเทียมเริ่มหอมใช่ไหม กะปิค่ะ ต้องมีกะปินิดนึงเนี่ยแค่นี้ กะปิแค่นี้ น้ำตาล ต้องหวานนิดนึงนะอันนี้เมื่อเพราะว่าเขากินกับอันนี้ มันจะเบรกอันนี้ ยายว่าใส่อีกนิดนึง พอผัดไปนานๆนะพอน้ำตาลมันโดนความร้อนใช่ไหม มันก็จะออกเป็นสีน้ำตาล หมูเราก็จะเป็นสีน้ำตาล นั่นไงมันเริ่มเหลืองละ สีมันเริ่มเปลี่ยนละ พอหมูมันง่วนใช่ไหมมันแห้งใช่ไหม มันก็จะนุ่มพอดีแล้วเราก็ผัดต่ออีกนิดนึง ทีนี้ยายก็ได้รสชาติแล้ว เจ้าของตำรับ <laughs> ชิมแล้วทีนี้ยายก็จะเอาปลาลงแล้วค่ะ หลังจากที่เราเอาปลาลงนะเราก็จะคนมันไม่ได้แล้วนะ เพราะปลาเราจะเละ ปลาอย่างเยอะเลยค่ะ น้ำจะพอไหมเนี่ยน้ำประมาณนี้วันนี้ปลานิลยายไปดูปลากระพงแล้ว มันไม่สดยายก็เลยไม่เอา ปิดฝา10 นาทีปลาสุก ทีนี้ ก่อนจะตักหมูโค จะโชว์จานนิดนึงสวยไหม
สวยค่ะ
อันนี้คือคุณอารยาจัดให้ค่ะของนางมีอะไรเก๋ๆสวยๆเยอะ อันนี้ไม่ได้ชิมเลยนะ <laughs> จะตักแล้วนะ แต่ยายจะไม่เอาน้ำมันมัน สูตรที่เขาต้มอ่ะน้ำมันมันจะไม่ออกแบบนี้นะ เวลาต้มอ่ะต้มแล้วไม่มีน้ำมันหน้าตาเหมือนไหมถามคนใต้ <laughs> หน้าตาเหมือนแล้วหรอ
เหมือนครับ เหมือนครับ
มาบอกยายด้วยเนี่ยเขาทำกันยังไง ยายว่าทำอย่างนี้มันง่ายบางสูตรเขาก็โขกกระเทียมโขกพริกไทยโขกผักชีอันนี้คือหอมนะคะหอมซอยยายชอบกินหอมซอยยายก็จะเอามันลงนิดนึง ไม่ใส่หมดหรอก เดี๋ยวไม่สวย ทีนี้ก็จะมีพริกด้วยนะคะ เผื่อว่ามีใครอยาก
แซ่บ
แซ่บก็มีพริกด้วย โอเคแค่นี้พอหมูโคสูตรยายหนิงไม่ใช่หรอกสูตรจำเข้ามา <laughs> อันนี้คือปลานะคะเป็นชิ้นเป็นอัน ควันขโมง เลย ตอนนี้คุณยายจะลองชิมแล้วนะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เดี๋ยวก็รู้เองเนี่ยไม่มีช้อนกลางเลย ไม่เป็นไรค่ะ จะเอามะละกอ อร่อยค่ะ จะลองอันนี้ อันนี้คือครั้งแรกที่ทำนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เผ็ดแล้ว มาอันนี้หวานหวานไม่หวานมากหรอก ตอนแรกว่าหวาน แต่มาชิมตอนนี้กำลังดี อันนี้คือเครื่องดื่มสูตรใหม่ ซัมเมอร์ ร้อนๆ ชื่นใจ ส่วนผสมมีพีช เอามาเชื่อมแล้วก็ปั่น มีน้ำนาว ถ้าใครอยากกินแบบม็อกเทลก็ใส่น้ำผึ้งหรือใส่ชเวฟ ถ้าคุณอยากได้ค็อกเทลคุณก็ผสมที่มีแอลกอฮอล์เล็กน้อยลงไป แล้วก็ดื่ม หอมหวาน มีกลิ่นมะนาวเล็กน้อย อยากได้ไหม ขึ้นเหนือล่องใต้มาแล้ว ทีนี้ก็อยากให้ FC เนี่ยเม้นมาว่าอยากให้ยายทำอะไร ทำอะไรบ้าง เป็นอาหาร จริงๆแล้วอีสานทำมาหมดแล้วเนาะ ภาคกลางก็ทำบ้างนิดหน่อย ต่อไปอยากให้ทำอะไรก็เม้นมากันแล้วกัน ก็สูตรอาหารที่ผ่านมาที่ยายทำมี FC ท่านไหนได้ทำตามบ้าง แล้วทำอร่อยไหม ไม่อร่อย หรือว่าทำยังไง ทำแล้วส่งมาให้ดูก็ได้นะคะ จริงๆแล้วมาเม้าท์มอยบอกกันก็ได้ว่าทำตามแล้วมันอร่อย หรือว่าไม่อร่อยทำยังไง อะไรยังไงก็บอกยายได้ ถ่ายรูปส่งมาให้ยายดู <laughs> จริงๆแล้วยายอ่านเม้นทุกคืนก่อนนอนนะคะ ยายรู้แหละว่าใครเม้นอะไรบ้าง แต่ว่ายายคนเดียวเนาะจะทำให้ FC ทุกๆคนทั้งหมด พร้อมๆกันก็คงไม่ได้ ยายก็จะทยอยทำไป เอาให้เป็นที่พอใจของ FC ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ยายด้วย เป็นกำลังใจเนาะจะได้ลุกขึ้นมาทำงานอย่างมีความสุข บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไร